คุณผู้ชมคะนี่คือบรรยากาศของชาวบ้านในพื้นที่อำเภอศรีราชา ที่มาหาหอยกันที่บริเวณเกาะลอยอำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรีค่ะ โดยชาวบ้านต่างลงไปหาหอยกันในช่วงที่น้ำทะเลลง ซึ่งภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ เป็นเวลาประมาณบ่าย 3 โมงของวันที่ 10 มิถุนายนค่ะ ซึ่งน้ำกำลังลงลึกทำให้ชาวบ้านต่างมีพื้นที่หาหอยกันค่ะ โดยจะเห็นได้ว่ามีชาวบ้านหลายคนลงไปหาหอยกันด้วยความขมักเขม้น เตรียมอุปกรณ์ที่ตนถนัด เพื่อขุดลงไปบนพื้นโคลน หาหอยที่อยู่ใต้โคลนกันค่ะ อีกทั้งยังเตรียมถัง ตะกร้า หรือย่าม ติดตัวไปด้วย เพื่อใส่หอยที่หากันได้ค่ะ และด้วยอากาศที่ค่อนข้างร้อนในช่วงกลางวัน บางคนก็ใส่ชุดที่คล่องตัว บางคนก็สวมหมวก ใส่เสื้อผ้าเพื่อกันแดดกันอีกด้วยค่ะ ชาวบ้านหลายคนต่างได้หอยกันมากน้อย ขึ้นอยู่กับเวลาและความชำนาญในการหาของแต่ละคนค่ะ ซึ่งหอยที่ได้ส่วนมากจะเป็นจำพวกหอยกระปุก หอยแครง หอยนางรม และอื่นๆ ด้วยเวลาที่น้ำทะเลลงแค่ไม่กี่ชั่วโมง หลายคนก็เพลิดเพลินและสนุกกับการหาหอย โดยชาวบ้านส่วนใหญ่มักจะนำหอยกลับไปทำอาหารทานกันในครอบครัว ส่วนที่เหลือก็เอาไปขายสร้างรายได้กันค่ะ